เงินดิจิทัลล่าสุดเงิน 10,000 บาทเกิด 5 ข้อนี้ได้เงินแน่ดูเลยได้เข้าใจ เงินดิจิทัลล่าสุดตอนนี้เนี่ยกระแสทิศทางข่าว มีเยอะมากนะครับผมเลยจะทำคลิปนี้ขึ้นมาว่า ถ้าเกิด 5 ข้อนี้เนี่ยคุณทุกคนนะครับจะได้เงินแน่แต่จะต้องผ่านตามหลักเกณฑ์ที่เงินดิจิทัลเคยบอกเอาไว้นะครับ คือมี 5 ข้อนี้ปุ๊บเนี่ยเกิด 5 ข้อนี้ขึ้นจะได้เงิน 10,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับมาเช็คไปพร้อมกันดูไปพร้อมกับผมแล้วเราจะได้รู้กันนะครับว่าตัวคุณจะได้หรือเปล่าและพวกเราจะได้กันไหมนะครับ เราจะได้เสพข่าวแบบเข้าใจเสพข่าวแบบเคลียร์เสพข่าวแบบ ไม่ได้หลอกเก้อนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยติดตามข่าวกันมา เงินดิจิทัลเนี่ยก็คือนานแสนนานนะครับหลายเดือนแล้วแต่ยังไม่มีการสรุปสักที นั้นผมให้ข้อสรุปคุณแบบ ถ้ามันเกิด5ข้อนี้เนี่ย คือเงินได้แน่นอนนะครับ 10,000 บาทโอเคมาดูไปพร้อมกัน ข้อที่1ที่ต้องเกิดขึ้นนะครับก็คือจะต้องมีข่าวอัปเดตที่เกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยที่มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับ ข้อแรกตรงนี้สำคัญมากๆเพราะว่าแหล่งข่าวตอนนี้เงินดิจิทัลเนี่ยมีการพูดถึงเยอะ มากนะครับ มากๆเลยก็คือมีจากหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐทางเอกชนนะครับก็ได้นำข่าวไปนำเสนอกันเยอะมากมายแต่ผมขอบอกเลยว่าจากที่ เราได้ฟังข้อมูลของเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ทางท่านนายกก็บอกว่าให้ฟังจากปากเขานะครับจากปากท่านนายกดังนั้นเนี่ย การที่เราจะเสพข่าวแบบน่าเชื่อถือ ก็ต้องคอยติดตาม ท่านนายกนะครับว่าเขาพูดอะไรเกี่ยวกับเงินดิจิทัลแล้วก็ให้ทางโฆษกรัฐบาลเนี่ยหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องมีการประกาศไปใน ช่องทางไหนอันนี้เนี่ยเราต้องไปติดตามดูนะครับเพราะว่า ข่าวที่มาจากความน่าเชื่อถือตรงนี้เนี่ย จะทำให้ มีที่มาที่ไปแล้วมันน่าเชื่อถือแล้วเมื่อความน่าเชื่อถือมันใช่ปุ๊บเนี่ย ก็คือข้อที่1เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยข้อนี้สำคัญมากๆหากคุณไปติดตามข่าวที่ไม่น่าเชื่อถือเช่นอะไร บางทีมีการส่งข้อความมาใน SMS มือถือคุณจากเบอร์อะไรก็ไม่รู้เบอร์ที่คุณไม่รู้จักนะครับส่ง มาเลยนะครับว่า มีการให้เงิน 10,000 บาทลงทะเบียนทางนี้นะครับ ซึ่งมันไม่มีนะในความเป็นจริงมันไม่มีเพราะว่าการได้เงิน 10,000 บาทเนี่ยยังไม่มีการพูดถึงว่าจะลงทะเบียนอย่างไรหรือต้องลงทะเบียนหรือเปล่านะครับผ่านคุณสมบัติก็ได้เลยไหมอันนี้ยังไม่ได้สรุปณเวลาที่ผมทำคลิปนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตแล้วเนี่ยมันก็จะมีความคืบหน้ามาตรงแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนั่นเองครับนี่คือข้อที่1ครับ ข้อที่2คือต้องมีการอนุมัติโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับต้องมีการอนุมัติอย่างเป็นทางการนะครับโดยการ อนุมัติทางไหนอนุมัติทางการประชุมครม.นะครับโดยปกติแล้วก็จะทุกวันอังคารนะครับจะมีการประชุมแล้วออกมาดูว่า ในประชุมครม.สัปดาห์นี้มีการอนุมัติโครงการนะครับ คือในระหว่างก่อนอนุมัติเนี่ยมันก็จะมีกระแสข่าวบอกว่ามีการถกเถียงกันในเรื่องของงบประมาณอะไรยังไงแบบไหนจะเอาโครงการคือตอนนี้ คือแต่ละช่วงเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ช่วงที่ผมทำคลิปตอนนี้นะครับก็มีการพูดถึงเงินดิจิทัลว่า เงินดิจิทัลเนี่ยจะ ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าอะไรยังไงแบบไหนจะมีประโยชน์อะไรแบบไหนบ้างนะครับอันนี้คือในส่วนข้อที่2แล้วเนี่ย หากมีการ พูดคุยถกเถียงในหลายๆฝ่ายแล้วทุกคน เห็นเป็นในทางเดียวกันว่า เงินดิจิทัล 10,000 บาทควรจะมีนะครับโครงการนี้ก็จะมีการอนุมัติโครงการขึ้นมา แล้วเมื่อมีการอนุมัติ ก็จะมีโครงการนี้นะครับดังนั้นก็ต้องติดตามเรื่องของการอนุมัตินะครับติดตามข่าวที่น่าเชื่อถือติดตามการอนุมัติ ข้อที่3หลังจากนั้นเนี่ยพอมีการอนุมัติแล้วนะครับ ทางฝ่ายจัดทำโครงการเนี่ยเขาจะมีการกำหนดวันเดือนและปีและระยะเวลาที่จะให้เงินนะครับรวมถึงเนี่ยกำหนดระยะเวลาที่จะใช้เงินด้วย ให้วันไหนเดือนไหนปีไหนจะมีการให้เงินวันไหนกี่บาทจะมีการพูดถึงตรงนี้ อย่างละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนอย่างโครงการที่ผ่านมาอย่างเช่นโครงการคนละครึ่งเห็นไหมครับ โครงการเหล่านั้นเราชนะอะไรเงี้ยก็จะมีการกำหนดว่าลงทะเบียนวันนี้นะ หลังจากลงทะเบียนเสร็จก็ได้ใช้เงินวันนี้ถึงวันนี้ใช้เงินกับอะไรได้บ้างแบบไหนเงินดิจิทัลก็จะเป็นรูปแบบ คล้ายๆกันนะครับแต่จะแตกต่างกันในตัวของเงิน ทางที่การพูดถึงล่าสุดก็มีการบอกว่าจะใช้แอปเป๋าตังในการใช้เงินนะครับก็อาจจะเป็นแอปเป๋าตังแล้วเป็นฟังก์ชันใหม่เพิ่มเข้ามาในแอปนะครับซึ่งตรงนี้ก็ เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นหรือจะเป็นแอปรูปแบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาเลยนะครับ โดยก็จะพัฒนาแอปใหม่ขึ้นมาสำหรับใช้กระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตตัวนี้ นั่นเองดังนั้น ต้องมีการกำหนดวันเดือนและปีระยะเวลาที่จะทำให้เงินนะครับ ให้วันนี้เดือนนี้ เวลานี้ใช้ในระยะเวลา6เดือนหรือใช้ในระยะเวลาเท่าไหร่ก็จะมีการกำหนดอย่างชัดเจนเมื่อไหร่มีการกำหนดแบบนั้นเมื่อไหร่มีตารางเวลามีอะไรเนี่ย มันก็จะเริ่มโครงการก็จะเกิดขึ้นนะครับ คือถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีเงินดิจิทัลเนี่ยมีการพูดถึงตารางเวลาอะไรคร่าวๆนะครับแต่มันไม่ได้เป็นตามมันต้องเป็นตารางเวลาด้วยนะครับเช่นในรอบล่าสุดเนี่ยมีการพูดถึงว่าจะทำเดือนนี้เดือนนั้นนะครับแล้วพอถึงเวลาจริงมันไม่ทันมีการเลื่อนมีการทกท้วงจากหลายฝ่ายอันนี้ก็ต้องกลับไปในส่วนของข้ออนุมัติโครงการนะครับตรงนั้นนะครับมันจะต้องเกิด5ข้อครับทั้งหมดเลยนะ ข้อที่4ครับ คือต้องมีการอนุมัติงบประมาณทำโครงการตรงนี้สำคัญมากๆนะครับต่อให้ทุกอย่างมันมีหมดเลยแต่เขาไม่มีการอนุมัติ กรมบัญชีกลางเนี่ยไม่มีการอนุมัตินะครับหรือไม่ว่าเขาจะคุยกันในฝ่ายไหนภาครัฐนะครับ ไม่มีการอนุมัติงบประมาณตรงนี้สำคัญสุดเพราะว่าถ้าไม่มีงบประมาณไม่มีเงินนะครับเขาจะแจกเงินคุณได้ยังไงจริงไหมครับมันต้องมีงบประมาณที่เข้าไปใน ระบบ ไม่ว่าจะเอามาทางไหนครับ อันนี้คุณต้องติดตามดูนะครับเพราะว่าข่าวเนี่ย แต่ละโครงการก็จะเอางบประมาณที่แตกต่างกันออกไปนะครับเอางบประมาณตรงส่วนนี้เอางบประมาณส่วนพัฒนาเศรษฐกิจเอางบประมาณส่วนที่กระตุ้นเศรษฐกิจหรืออะไรยังไง ก็จะต้องมีการอนุมัติงบประมาณในส่วนนั้น ออกเป็นตัวเลขมาว่างบประมาณเท่านี้ในโครงการนี้นะครับแล้วรูปแบบโครงการจะจ่ายเป็นรูปแบบไหนใครได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการอนุมัติงบประมาณทำโครงการนั่นเองครับ และในส่วนของข้อที่5ที่ต้องเกิด คือได้รับเงิน 10,000 จริงๆนะครับซึ่งการได้รับจริงๆเนี่ยอันนี้เนี่ยมันต้องดูฉากจบเลยก็คือพอสมมุติว่ากำหนดวันแล้ว วันที่สมมุตินะวันที่10วันที่1เดือน8อย่างเงี้ย อันนี้ผมยกตัวอย่างนะวันที่1เดือน8ได้เงินตอน6โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็พอคุณลองใช้ได้เงินในแอปเป๋าตังสมมุตินะได้เงินในแอปเป๋าตังเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นไปตามนั้นนะครับเงินก็จะเข้าคุณในวันที่1เดือน8นะครับ 10,000 บาทถ้าเข้าจริง นั่นแหละครับสรุปผลชัดเจนเลยว่า เงินดิจิตอล 10,000 บาทเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับแต่จริง4ข้อก็เพียงพอแล้วแต่ข้อ5เป็นการยืนยันแบบ 100% เพราะว่าตราบใดบอกว่าจะแจกก็แจกแต่เงินไม่ถึงมือคุณ 10,000 มันก็เท่ากับไม่แจกจริงไหมครับอันนี้ชัดเจนแบบนี้นะครับ5ข้อถ้าเกิด5ข้อนี้นะครับก็จะมีแน่นอนนั้นเนี่ย ติดตามข่าวเงินดิจิตอลอย่าง จะได้ไม่ต้องคือเมื่อคุณฟังตรงนี้แล้วเนี่ยเราเข้าใจตามที่ผมอธิบายแล้วนะครับคุณจะเคลียร์แล้วก็จะติดตามข่าวอย่างสบายใจนะครับว่าอ๋อตอนนี้อยู่ขั้นไหนมีตรงนี้หรือไม่มีตรงนี้นะครับผมทำคลิปนี้มาเพื่อจะทำให้ทุกท่านเสพข่าวแล้วก็ดูเงินดิจิทัลเนี่ยอย่าง เขาเรียกว่าไม่ตื่นตระหนกดูอย่างมีสติ ดูอย่างมีความรู้นะครับ ก็ผมสรุปให้ทั้ง5ข้อนะข้อที่1คือต้องมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ ข้อที่2คือมีการอนุมัติโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทจริงๆ ข้อที่3มีการกำหนดวันเดือนปีและระยะเวลาที่จะให้เงินวันไหนเดือนไหนปีไหนจะให้เงินวันไหนกี่บาท ข้อที่4มีการอนุมัติงบประมาณทำโครงการและก็ข้อที่5ได้รับเงิน 10,000 บาทใช้จริงๆเมื่อมีการกำหนดวันที่ว่าวันไหนเดือนไหนจะได้เงินกี่โมงอะไรยังไงแบบไหนนะครับใช้เงินยังไงผ่านทางช่องทางไหนถ้าเห็นได้เงินผ่านทางแอปเป๋าตังได้เงินผ่านทางแอปใหม่ที่สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ ล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ยทางเงินดิจิทัลก็ได้มีการพูดถึงหลักเกณฑ์หลักอะไรต่างๆนะผมก็มีอัปเดตให้ตลอดนะก็ติดตามกันเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆในส่วนของเงินดิจิทัลเมื่อคุณติดตามตรงช่องผมนะครับคุณจะได้ใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทอย่างแน่นอนหากโครงการนี้เกิดขึ้นตามที่ผมเล่าให้ฟังแบบนี้นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ